ครับก็อันนี้นะครับก็ทำการทดสอบ นะครับทดสอบอินเวอร์เตอร์กับตัวแบตนะครับ แบตไซส์ห้าสิบแอมป์ นะครับยี่สิบสี่โวลต์นะครับทดสอบกับอินเวอร์เตอร์นะครับตัวนี้ เขียนเขียนผิดนะครับมันจะเป็นยี่สิบสี่โวลต์นะครับต่อกับระบบยี่สิบสี่โวลต์นะครับอันนี้ก็ run มา ประมาณ ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับตั้งแต่เมื่อคืนประมาณสองทุ่มกว่านะครับตอนนี้ก็เช้านะครับก็จะ run ต่อยาวๆนะครับมาดูว่าแบตห้าสิบแอมป์เนี่ยนะครับจะทำอะไรได้บ้างจะจะเปิด ได้นานแค่ไหนนะครับเมื่อคืนผมก็เปิดพัดลมไว้กับไฟหลอดหนึ่งนะครับกินไปประมาณหกสิบวัตต์นะครับตอนนี้ผมก็มาเปิดทีวีไว้อยู่นะครับกินอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด แอมป์ นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสามวัตต์ นะครับแบตเตอรี่อยู่ที่ ยี่สิบหกโวลต์นะครับ ยี่สิบห้าจุดเก้า โวลต์อันนี้คือตัว ที่แบตเตอรี่เนี่ยผมมามาจับอยู่ตรงนี้เลยนะครับตรงตรงกระบอร์ดเลย นะครับไม่ได้ไปจับที่ตรงตรงตัวแบตนะครับ ก็ ระดับเนี่ยนะครับก็มันเต็มร้อยอยู่ นะครับไม่แน่ใจว่ามันมิเตอร์ตัวนี้มันจะเป๊ะหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะได้สักกี่ชั่วโมง นะครับตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณเกือบสิบสอง สิบสามชั่วโมงแล้วแหละ นะครับทั้งคืนอยู่แล้วนะครับพัดลมแล้วก็หลอดไฟนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับตอนที่มันหมดว่าว่าจะหมดตอนไหนนะครับก็เดี๋ยวตัวบอร์ดเนี่ยนะครับมีระบบตัวต่ำตัดอยู่นะครับไม่ต้องห่วงว่ามันจะทำให้แบตเตอรี่พังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีครับ
ครับก็หลังจากที่เราได้ทดสอบนะครับเป็นเวลาทั้งหมด ประมาณสิบเก้าชั่วโมงนะครับเกือบเกือบยี่สิบชั่วโมง นะครับที่ได้ทดสอบเจ้าตัว แบตลิเธียมนะครับกับตัวอินเวอร์เตอร์นะครับจริงๆอินเวอร์เตอร์ก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับตัวนี้เป็นตัว สองพัน วัตต์นะครับก็ใช้งานปกติแล้วนะครับแต่ประเด็นก็คือผมจะมา test เจ้าตัวนี้เลยนะครับแบตลิเธียมฟอสเฟต นะครับลิเธียมฟอสเฟตตัวนี้นะครับขนาดที่ ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ แปด เอส นะครับตัวนี้ยี่สิบสี่โวลต์ห้าสิบแอมป์ นะครับ ห้าสิบแอมป์นะครับก็ถ้าคูณออกมาก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพัน กว่าวัตต์นะครับเป็นกำลังวัตต์ออกมานะครับประมาณ หนึ่งพัน กว่าวัตต์นะครับทีนี้ผมเปิดนะครับผมเปิดไว้ประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ ชั่วโมงเนี่ย นะครับ run ไปทั้งหมดนะครับได้ไป จริงๆก็เมื่อกี้ผมมาต่อตัวใหม่แล้วนะครับได้ไปหนึ่งจุดประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง เค นะครับประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับอันนี้คือโหลดออกมาหมดเลยนะครับผมเปิดไว้นะครับจนจนเจ้าตัวไออินเวอร์เตอร์เนี่ยตัดนะครับเพราะว่าอินเวอร์เตอร์มันจะมีตัวต่ำตัดอยู่นะครับของอินเวอร์เตอร์นะครับก็แบตตัดนะครับผมตั้งต่ำตัดไว้ที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ไม่ใช่สินะครับผมตั้งต่ำตัดไว้ที่ ยี่สิบสาม จุดเท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบสามจุดหกนะครับอ่าท่านทำได้อยู่นะครับผมถ่ายรูปไว้อยู่นะครับประมาณ ยี่สิบสามจุดหก นะครับก็ดึงประสิทธิภาพนะครับมานะครับเท่าที่ผมคำนวณดูนะครับยี่สิบสี่นะครับคำนวณตัวเลขกลมๆนะครับยี่สิบสี่คูณห้าสิบก็จะได้อยู่ประมาณนะครับ พันนิดๆนะครับ ก็คือพันนั่นแหละนะครับ แต่ว่ามันมันแรงดันมันจะสูงกว่านี้นะครับ ตัวคูณเรานะครับ ก็จะได้ประมาณพันกว่าวัตต์ ไม่เกินพันร้อยอ่ะนะครับ ก็ตัววัตต์นะครับ เป็นวัตต์ เอ ซี นะครับ ตัวนี้เป็นวัตต์ เอ ซี ที่ทำได้เนี่ยนะครับ ก็จะได้ หนึ่งจุดหนึ่ง เค นะครับ เมื่อกี้ผมเปิดขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดห้า เค มาแล้ว เอ้ย ศูนย์จุดห้า วัตต์นะครับ สรุปแล้วนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ดึงประสิทธิภาพออกมานะครับ ก็ ผมเปิดไว้นะครับ ผมเปิดอะไร ผมเปิด หลอด แอล อี ดี สิบ วัตต์นะครับ พัดลมหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ทีวี นะครับ ก็ถือว่าได้ประสิทธิภาพค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ห้าสิบ แอมป์เต็มๆนะครับ ก็ นะครับ เพิ่งได้ test ก้อนแรกนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่า นะครับ กับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำการชาร์จนะครับ ชาร์จด้วยแผง amorphous สองแผงนะครับ ดูว่าจะเต็มไหมนะครับ แดดน่าจะน่าจะไม่มีพายุแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ ว่ามันจะชาร์จได้เต็มไหมนะครับ ก็สำหรับผมนะครับ ตัวแบตตัวนี้นะครับ ประกอบขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็ให้คะแนนไปเลยนะครับ เก้า เต็มสิบ นะครับ เก้า เต็มสิบ นะครับ อีกหนึ่งคะแนนไปไหนนะครับ ก็ ถ้า ห้าสิบ แอมป์มันมันมันลดไซส์ลงได้อีกนิดนึงนะครับ คือแบบกระทัดรัดกระทัดรัดเนี่ยวางง่ายเนี่ยนะครับ เอา สิบ เต็มสิบ ไปเลยนะครับ ตัวนี้ผมประกอบก็ผมก็ใส่กับ Active Balance ด้วยนะครับ ใส่ บี เอ็ม เอส ด้วย นะครับ ก็ทดสอบผ่านเจ้าตัวนี้นะครับ จริงๆมันมีค่าสูญเสียนะครับ มันน่าจะได้เยอะนะครับ อันนี้ผมใส่ตัว Inductor นะครับ ลดการกินกระแสของตัวอินเวอร์เตอร์ไปด้วยนะครับ กินอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก แอมป์นี่แหละ นะครับ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ เพราะว่าผมก็ reset ตัวนี้ไปเลยนะครับ ก็ต่อไปครับ ผมจะ reset เดี๋ยวผม reset ไอ้เจ้าตัววัตต์มิเตอร์ไว้ก่อน ปึ๊บ เริ่มจากศูนย์ นะครับ เรียบร้อย ต่อไปครับ ผมจะ test เจ้าตัวนี้ครับ อ่า อันนี้จะส่งให้ลูกค้านะครับ อันนี้จะส่งลูกค้าไปใช้กับ เอ่อ แอร์มั้งนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ก็โหลดเยอะพอสมควรเลยนะครับ ตัวนี้ครับ ห้าสิบ แอมป์เช่นกันครับ ห้าสิบ แอมป์เช่นกันนะครับ เป็นลูกที่สองที่ผมประกอบนะครับ ลูกแรกผมก็ไปใช้เองนะครับ แต่ก็เอาไปบ้านแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทดสอบดึงมาดูนะครับ ตอนนี้เต็มแล้วแหละนะครับ ผมก็เพิ่งเปิดเดี๋ยวผมจะทดสอบเลย นะครับ ก็อยากทราบตรงไหนอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์ได้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปให้ดู นะครับ ให้รับชมกันนะครับ ชุดนี้ลูกค้าสั่งประกอบนะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์นี่แหละครับ ไทยทำก็บอร์ดจากจีน นะครับ แล้วก็หม้อแปลงคนไทยนะครับหม้อแปลงคนไทยนะครับ แล้วก็มาจัดชุดจัดอะไรใส่เอานะครับ โอเค ก็คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ